เรียบร้อยค่ะกับเมนูลาบหมึกไข่บวกแซลมอนผลไม้รวมจ้า น่ากินมากฉ่ำๆเลยจ้า กับเมนูสี่ไข่บวกม่อนบวกปูม้ากุ้งสุกค่ะ
30ครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่บวกม่อนผลไม้รวมจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า กับ5ไข่บวกแซลมอนค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะเรามาดูเมนูแรกกันเลยจ้ากับเมนูแซลมอนพิเศษนะคะหมึกไข่ไข่ปลากุ้งทูโทนค่ะ เมนูกุ้งทูโทนบวกแซลมอนนะคะพิเศษแซลมอนพิเศษนะคะหมึกไข่ไข่ปลาบวกกุ้งสดกุ้งสุกจ้ะ กุ้งสด กุ้งสุก หมึกไข่
นี่เขาซื้อร้านเราวะเนี่ย
นะ ใช่ จะหกแล้ว
<laughs>
เวียงจะหกอยู่แล้วถือแบบไม่ระวัง
เดี๋ยวไม่มีค่าเลย <laughs> เห็นอย่างนี้นึกถึงคนที่มาหิ้วเราเลยใช่ไหม จำได้ป่ะมีงานเนี่ย ที่ซีข้อศิลปครินทร์มั้ง ถือแบบนะ
ผักรวม
ข้างหน้าของเรา ทั้งตลาดมีแต่ยำเจ๊หนึ่งนะ เดินแต่ยำเจ๊หนึ่งกัน
ต่อด้วยไข่ปลานะคะ เมนูอยู่ที่เราอยากกินอะไรหนูเขียนลงไป แล้วมันก็จะเป็นหนึ่งเมนูของเราเอง แต่ต้องมีในวัตถุดิบที่ร้านเจ๊มีนะ อย่าไปสั่งยำแมงกะพรุนไงหอยนางรมเงี้ยนะไม่มีนะ เบิ้ลแซลมอน2ชิ้นพิเศษค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปลานะคะกุ้งทูโทนบวกแซลมอนพิเศษนะคะ ฉ่ำๆกันไปเลย จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า700จ้าเมนูต่อไปจ้ากับเมนูลาบหมึกไข่แซลมอนจ้า ลาบหมึกไข่ บวกแซลมอนนะคะ เราหาเป่งๆให้ลูกค้าก่อน นี่ รวมมิตรไม่มีค่ะลูกค้าต้องบอกระบุวัตถุดิบจ้ะ จ้ะร้านเราจะเป็นสเต็ปในการยำค่ะ รวมมิตรนี่คือยำยกร้านนะความหมายของหนูคือ 1,500 บาทนะ ใช่ค่ะ13อย่างในร้านค่ะ เราไม่ได้พูดเล่นนะเรามีเมนูจริงๆ ต้องเลือกวัตถุดิบใส่เองค่ะลูกค้าจะรวมอะไรได้เลยจ้า เป็นยำผลไม้รวมเป็นนี้เป็นลาบผลไม้รวมเนาะ อันนี้คือลูกค้าแอดเองเนาะออนไลน์ก็มีนะ สั่งแบบเป็นลาบแล้วก็ใส่ผลไม้รวมอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีขาประจำเราเนาะหายไปนานมากเลยเนี่ย ยังจำได้อยู่นะ ที่สั่งแบบเมนูหลายๆอย่างแล้วแต่เป็นลาบแหละแต่ใส่ผลไม้รวมเนี่ยค่ะ เป็นลาบนี่ก็จะมีแบบเป็นยำใส่ข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะแล้วก็ยำแบบตำไทยอะค่ะลูกแบบไม่ใส่ปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะมี3น้ำยำ ระบุได้เลย
ลองให้พี่น้องเข้าไปดูเตี๋ยวก็ได้นะ เผื่อเป็นไรบ้าง ตอนเขากลับมาให้เขาแวะเข้าไปดูหน่อยไหม เผื่อ
จะจดด้านขวามือเจ๊เลยค่ะ
ไหวไหมคิว
จ้ะ
ให้ไปจดด้วยก่อนก็ได้จ้ะ
จดแล้วไปเดินเที่ยวก่อน
อันนี้บีประมาณกับ10 คิวได้แล้ว
10 กว่าแล้ว ด้วยแซลมอนค่ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูลาบหมึกไข่บวกแซลมอนผลไม้รวมจ้า น่ากินมากฉ่ำๆเลยจ้า คิวที่เท่าไหร่คะ จ้าตอนนี้ทำ27จ้า ใช่40นี้เพิ่งจะไปได้พักหนึ่งใช่ไหม
จ้า
จ้า
ต่อไปจ้า
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูกุ้งสดนะคะเอ้ยกุ้งสดใช่ค่ะหมึกไข่แล้วก็ไข่แดงเค็มค่ะปลาร้า กุ้งสด หมึกไข่ หมึกไข่นะคะ มี3กระปุกอันเนี้ย เลข2ใหญ่1 ต่อด้วยไข่แดงค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่กุ้งสดนะคะไข่แดงเค็มจ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า หอมอยู่แล้วใช่ไหม <laughs>
คิวที่30จ้า จ้ะ
ใครที่โทรตามแล้วนะคะถึงคิวแล้วมาขึ้นมาด้านรับด้านหลังเลยนะคะ ใส่กุ้งสุกก่อน เดี๋ยวสีไข่ระบบไว้ด้านบนนะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปสวยๆ น่าจะไข่ด้วยนะปูเนี่ย
มีแต่ไซส์เล็กนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่มีไซส์มาตรฐานร้านเลย ไซส์เบอร์กลาง ใช่ วันนี้ปูไม่ใหญ่นะหาไม่ได้ <laughs> มันเป็นช่วงพายุลมมรสุมมันหายาก
หาได้ก็ดีแล้วเจ๊หนึ่ง เล็กใหญ่ไม่รู้แต่รู้ว่าสดนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะสดอยู่ค่ะ แซลมอนเราจะใส่ด้านบนนะคะ
วันนี้มีแต่คนมาไกลๆกันเยอะๆเลย
มาจากไหนคะ กรุงเทพ เป็นหลักก็คือกรุงเทพนี่แหละของเราเยอะแยะไปหมด <laughs>
เพราะว่าที่ดูกราฟว่ามีกรุงเทพชลบุรีเยอะที่สุดเลย
โอ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ
เป็นงานอะไรเจ๊หนึ่ง
โอ้ยลืมขอโทษ ได้เราเอาออกให้เราลืมขอโทษ
มันหมดเลยนะไม่หอมนะ
เราไม่ได้ตั้งใจนะแต่ด้วยความเคยชินของเรา
มีชิ้นหนึ่งนะมีชิ้นหนึ่งนะเห็นไหม อ่า
จ้ะ มาต่อด้วย4ไข่นะคะแล้วก็บวกแซลมอนเลย หมึกไข่ก่อนเลยนะคะฉ่ำๆกันไป จ้า ไข่ปลา ไข่ปู แอดด้วยแซลมอนค่ะ
เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนก็ได้จ้ะแล้วค่อยมารับก็ได้จ้ะ ไปเดินก่อนก็ได้
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่บวกม่อนบวกปูม้ากุ้งสุกค่ะ
30ครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ค่ะกับเมนูแซลมอนนะคะกุ้งสดไข่ปลาไข่แมงดาจ้า กุ้งสดจ้าใส่ไปเลย
คนเริ่มเดินแล้วนะ
ใส่ผักรวม จากพิมพ์เลขอะไรผิด ต่อด้วยไข่ปลา ไข่ปลา แอดด้วยไข่แมงดา31ค่ะ ไข่แมงดา บวกด้วยแซลมอนค่ะ ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่ก็เพิ่มเมนูแม่
ไม่ทัน อ๋อ เพิ่มอะไรอ่ะ
เพิ่มเมนูไม่ใช่ไม่ทัน ก็เพิ่มเมนูนึง
ใส่ปลาร้าไหม
คือจะไม่ทันอย่างเดียวเลย
เรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดนะคะไข่แมงดาไข่ปลาแล้วก็บวกด้วยแซลมอนค่ะ จะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจากกับเมนู3ไข่กุ้งสุกค่ะ ปลาร้าเผ็ด
เจอกับน้องเลยจ้ะ
สดเลยจ้ะ เมนูกุ้งสุกนะคะ3ไข่กุ้งสุก ไข่แมงดาจ้า ไข่ปลาจ้า ต่อด้วยไข่ปูนะคะ ไข่ปูจ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่กุ้งสุกค่ะ ฉ่ำๆเลยเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูปูม้ากุ้งสดนะคะไข่แมงดาหมึกไข่จ้า คิวที่เท่าไหร่คะ ใช่จ้ะ อะไรลูก จดแล้วรับบัตรคิวกับน้องเลยจ้ะ จะเป็นปูม้ากุ้งสดไข่แมงดาหมึกไข่จ้า ก็จะเป็นกุ้งสดก่อนเลย กุ้งสด ขอบคุณมากค่ะ ต่อด้วยหมึกไข่ค่ะนี่ ต่อด้วยไข่แมงดานะจ๊ะ จ้า ฉ่ำๆนะครับปูม้ากุ้งสดนะคะหมึกไข่ไข่แมงดาจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
จ้ะ มาต่อกันเลยนะจ๊ะ
กับเมนูสามไข่ค่ะ
เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวให้น้องโทรตามจ้า มีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ สามไข่มาตรฐานร้านผักรวมอันนี้จะเป็นโพดม่วง โพดม่วง ก็จะมีไข่แมงดาจ้า35ค่ะลูกค้าคิวที่40ใกล้แล้ว ขึ้นมารอด้านบนเลยก็ได้ค่ะลูกค้า จะได้ไม่เบียดกับคนด้านหน้า
ไม่มีคนจะเบียดหรอก
เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่นะคะฉ่ำๆเลย จ้าเมนูต่อไปจ้ะ ให้เรา จำได้อยู่คนนะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูสามไข่บวกแซลมอนค่ะ จะเป็นผลไม้รวมนะคะ นี่จะเป็นสามไข่บวกม่อนนะคะ อีกหนึ่งคิวถึงแล้ว200ค่ะ วางใส่ในลังโฟมไว้ก็ได้
พี่ รอประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะ
เราไหวป่ะ
หรือให้น้องจดไว้ก่อนได้ค่ะ น้องจดให้พี่เขาหน่อย เดี๋ยวให้เบอร์โทรน้องไว้เดี๋ยวให้น้องโทรตามไป
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่บวกม่อนผลไม้รวมจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปจ้ะกับเมนู5ไข่นะคะบวกแซลมอนนะคะผลไม้รวมจ้าเรามาปิดกันด้วยเมนูนี้เลยนะคะเจ๊หนึ่งฝากสำหรับคิวออนไลน์นะคะปีหน้าสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เราพร้อมจัดส่งนะคะเราเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่8นะคะเดือน1เลย เป็นคิวแรกนะคะ
คิวไม่รับก็บอกผ่านได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะอย่ามากักเจ๊หนึ่งนะบางคนเงียบไปเลย
<laughs> แต่ก็ไม่รู้จะรับหรือไม่รับ
สะดวกไม่สะดวกค่ะเราแจ้งเราได้เลยนะคะ
เราปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลย
ใช่จ้าแล้วก็ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากและ YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะ TikTok ด้วยนะ
YouTube ก็จะถึง100,000 ซับแล้ว
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะคะแชร์กันเลยหลายๆแชร์เลย นี่เป็นผลไม้รวม น่ากินเนาะ อันนี้ก็เป็นเมนูลอกเลียนแบบไปลง สำหรับจัดส่งออนไลน์ได้นะออนไลน์ก็สามารถสั่งได้เหมือนหน้าร้านนะคะ ระบุวัตถุดิบได้ เมนูที่เราให้ดูไปก็เป็นเมนูหลักนะคะเราก็เลือกเองว่าเราจะเอาอะไรมา mix กับอะไรนะคะ ผลไม้รวม เอาบิลมาให้ป้าจ๋าเลย ขึ้นมาด้านหลังได้เลยค่ะถ้าจะให้คิดตังค์เลยค่ะ สักครู่นะ มันมีหลายกระปุกอะ ใจเย็นๆเงินมันร้อนใช่ไหมคุณแม่
เสียตังค์แน่แล้ว
<laughs> เงินมันร้อนใช่ไหม ใช่ ถ้าไม่ได้กินสั่งออนไลน์นะกั้งสุกอ่ะ หนูส่งทั่วประเทศอยู่แล้วค่ะ จ้า1 ถึง 2 วัน add ไลน์ได้ดูที่หน้าเพจอะค่ะเรามีคิวจัดส่งทุกอาทิตย์เลย ได้พอเจอหน้าแล้วทีนี้ก็จะได้กินได้แล้วทีนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้ห้าไข่ของใครแม่
นี่แหละของคุณแม่นี่แหละ เรามาปิดกันฉ่ำๆกับเมนู5ไข่เลยค่ะ เจ๊หนึ่งขาดเลยเมาส์กับคุณแม่เพลินลืมให้ไข่แดงเลย
เดี๋ยวใส่อินเตอร์เพจไปให้
<laughs> เดี๋ยวฝากอินเตอร์ไปให้นะไข่แดง
ฝากคนส่งมาให้
นี่เลยฉ่ำๆกันไปเลยนะคะกับ5ไข่บวกแซลมอนค่ะ จ้าสำหรับวันนี้เจ๊หนึ่งก็ขอฝากไว้กับฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะฝากสำหรับผู้ที่จะสั่งออนไลน์ก็สามารถกันสั่งได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ หอยแครงมะม่วง